เราก็จะมาแนะนำแอปสำหรับเกม Minecraft Pocket Edition นะครับ ก็คือแอปนี้นั่นเองครับ MCPE Master นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store นะครับ โอเค เราก็จะมาดู เราก็จะมารีวิวกันเลยนะครับ โอเค ไปกันเลย รีวิวกัน โอเคครับ ไปเลยครับ ไม่ต้องสนอะไร เดี๋ยวจะให้ดูหลายๆอย่างนะครับ โอเค มันสามารถลง mod ลง texture pack ลง map ได้นะครับ ก็หา seed ได้ด้วยนะครับ seed เกาะอะไรเงี้ย seed เกาะ seed หมู่บ้าน NPC ประมาณนี้ครับ เป็นไรวะ เดี๋ยวนะ ทำไมช้าจัง แป๊บนึง เหมือนจะผิดพลาดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ค้างเลยใช่ไหมโอ้ชิปแล้วครับ มันค้างครับ แป๊บนึงครับ แป๊บนึงแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ MC Master มานี่ก่อนเลย มานี่ก่อน เนาะ ทำไมเข้าไม่ได้อะ แป๊บนึง ก็ไม่ได้ใส่ เดี๋ยวไปแก้ texture pack ก่อนนะครับ โอเค import นี่ครับ นี่มี seed มี texture pack มี mod มี skin มี map นะครับ โอเค เข้ามาใน skin แล้วมา texture pack แล้วก็เราไม่ใช้ texture pack นะครับ โอ้ กดผิดแล้วครับ โอเคครับ ขอโทษ เสียเวลาไปนะครับ กะว่าจะรีวิวไม่นานนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่รีวิวเลย ประมาณนั้นแหละนะ โอเค มันใส่ไม่ได้ อยู่ดีๆมันก็ใส่ไม่ได้ครับ ผมก็เล่นอยู่นะ ไอ้ texture pack เนี่ย แต่ทำไมมันถึงใส่ไม่ได้ โอเค เร็วๆ เสียเวลามากพอแล้ว ไป เร็วๆเลย โอเค เราจะไปแก้ texture pack กันนะครับ ไป texture pack โอเค ไม่ต้องใส่ texture pack นะครับ โอเค สตาร์ทเกมกันเลย ได้เปล่าวะ โอเค โอเค ได้ครับ ได้ โอเค มารีวิวกันเลย สร้าง world ใหม่ก่อนนะครับ โอเค สร้าง world โอเค มากันเลย มาต่อกันเลย นี่นะครับ เราก็สามารถ นี่ปรับเป็นกลางวันกลางคืน กลางวันกลางคืนนะครับ Survival Creative ไร้ฝนตกนะครับ แล้วก็ปรับไปมีฟ้าผ่านะ โอเค ปรับเลเวล สามารถ เดี๋ยวนะ Survival สามารถไปบินได้นะครับ อันนี้ก็จะตีกันไม่ได้นะครับ แล้วก็มี minimap นะครับ อันนี้ของไม่ตกนะครับ อันนี้โชว์เลือดนะ โอเค ส่วน enchant มันก็จะมีนี่ครับ enchant ของ ไม่ enchant ของนะครับ นี่กดแอปมาเลยก็จะดีนะครับ ก็จะได้อย่าง โอเคครับ มันจะรีวิวทีละอย่างนะ โอเค เดี๋ยว นี่จะเสกของให้ดูกันเลย โอเค กดแอปแล้วก็กด เอ้ย ไม่ใช่ กดนั่นดิ กดแอปนะครับ กดแอป โอเค โอ้ ก็จะได้มานะครับ กดให้ดูครับ นี่ซิทอสเนาะ โอเค โอเค ตัวอะไรมาตีผม อัดคลิปอยู่แป๊บนึงครับ โอเค จะมา enchant ของกันนะครับ เดี๋ยว แกล้งกันก็ไหน แกล้งก็ไหน นี่ไว้ item ก็จะมีนี่มา ก็เรากดตรงนี้ได้ แล้วก็กด delete ได้เลยนะครับ หรือไม่ก็กดแอป นี่เสกของง่าย มียา item ใหม่นะครับ new item มียา มีของ โอเค นี่ก็คือกดไปเลย แล้วก็กดเลือกจำนวนนะครับจำนวนของ แล้วกดแอปมา นี่ครับ ได้แอปเปิลมาแล้ว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว ขอ enchant เอาอะไรดี เอาอะไรไปดี นี่ละกัน เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ดาบไม้ ดาบไม้อย่างโหด ดาบไม้ระดับโหด ดาบไม้ระดับโหด ให้ไปเลย ดาบไม้ระดับโหด บินหนีก่อน ไอ้จีโดย Fly เดี๋ยวจะดู minimap ก่อนนะครับ นี่ minimap มีซูมก็ได้ โอเคนะครับ นี่นะครับ บอก x y z ด้วย โอเค นี่ลบลบลบบวกเดี๋ยวนะครับ เราจะดูแถบช่วย SP โอเค นะครับขออนุญาตเอาไอ้ minimap ออกก่อน โอเค นี่ครับ SP SP โอเคเดี๋ยว sprint นะครับ นี่ sprint ประมาณนั้นนะครับ เราจะวิ่งเร็ว บอกเลยว่าเร็วครับ เร็วมากๆครับ นี่ โอเคเดี๋ยวจะดาบไปยิงมันนะครับ ซุปไม่โดน อือหือไม่อย่างวิ่งเกินไม่สุด โอเค อย่างต่อไป custom custom ไปหนึ่งนะครับไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งแกล้งกันหน่อย ไปหนึ่งไปหนึ่ง กด custom นะครับ ก็คือเสกมอนมากด creeper แล้วกดจำนวน4ตัว โอเค กด skeleton skeleton ซอมบี้4ตัว โอเคครับ โอ้ย โอ้โห แล้ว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  enchant item เอานั่นไงโดนแล้ว โดนแล้ว โอ้เกตันยาเกตันยา ครับแต่ละใบ teleport โอเค teleport มาดูกันเลยนะครับผม teleport ครับ teleport คือ นี่นะครับ คุณก็กด set point คุณหาที่เลยกด set นะครับ กดแอป แล้วก็ teleport 1ใช่ไหมครับ ตั้งชื่อ teleport 1กด confirm โอเคคุณลงไปที่อื่นนะครับนั่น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 ลึบ กดที่นี่ปุ๊บมันก็จะวาร์ปมาครับ เดี๋ยวผมจะวางของไว้ โอเคโอเคโอเค ฮึบผมจะกดวาร์ปปุ๊บนี่ครับ แล้วก็กดอันนี้ แล้วก็กด setting แล้วก็กด delete เอาไม่ delete นี่ delete โอเคครับ set point ได้ด้วยนะครับ set point โอเคต่างต่อไปคือ screenshot ครับ screenshot นี่ สมมติเราจะ creeper ไม่ก็ลืม <laughs> creeper แม่ง กูตาย ผมว่าตาย ผมเนี่ยจะตาย เดี๋ยวนะ เป็นครีเอทีฟแล้วก็ เลือกคลิป creeper มาลงมา2ตัว อะไรนะ creative mode เอา creeper ออกมาไม่ได้ โอ้ยยังเฟียว โอเค ไม่เป็นไร นี่ครับ สกินโอเค แล้วก็กดที่ขึ้นก่อนแล้วก็กดสกิน ปึ๊บ นี่มันก็จะบันทึก เดี๋ยว โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ บอส ธนู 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 ฉัน โอเคครับ จบนะครับ จะมาเล่นกันเลยนะครับ ขอ enchant ธนูหน่อยนะครับ แอปธนูยิงไม่อยากตาย ตายเลย โอ้ย มีเหลือซากครับ โอ้ย มีเหลือซาก เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ ดาบไม่ต้องการ เควียงครับ เดี๋ยว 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 enchantment enchantment table นี่ครับ ดาบ TM100 โอ้โห ไม่แหลกๆ นะครับ นี่ครับ ดูครับ ประสิทธิภาพของมัน ประสิทธิภาพของมัน อย่างโหด อย่างโหด เดี๋ยวนะ พาไปตีไม่ได้ก่อนนะครับ แป๊บนึง เดี๋ยวมันจะตีโดนตีกัน แป๊บนึง ไปที่ไหนแล้วนะ มด Lightning แมว Invisible นี่ โอ้ ไม่โดน กากมากเลย โอ้ย เฟี้ยว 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 ปึ๊บ ไม่โดนครับ ไม่จะหลีกทำไมวะ โอ้ ไม่โดนนะมึง โอ้ย เกือบไปแล้ว ขวางทางนะพอดี นี่ โอ้ย ทั้งข้าวไฟ ไปยัง ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ส่งมอสรูม ไม่ยอม ผมนี่แหลกเลย ค่าเนื้อค่าอะไรได้เนื้อวัว ไปดีกาแหละ มองอะไรซอมบี้ ตาย เดี๋ยวนะครับ นี่ ฝีมืออย่างกากอะไรนี้ โอเคฝีมือไม่กาก กากมาก มากเลยมากถึงปานกลาง ไม่ เกิน ลูกแม่ไม่โดนอีกแล้ว โอ้โหผมนี่ต้องจบคลิปเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องจบขอลาสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมโอเค See you again ตัวอะไรยิงผมนี่
Ain't nothing better than watching you.